ในช่วงของสถานการณ์ Covid-19 หลายคนจำเป็นต้องใช้สายตากันมากกว่าเดิมนะคะ โดยเฉพาะเยาวชนที่อยู่ในวัยเรียน ที่ต้องเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยีมากกว่าแต่ก่อน การดูแลสายตาในระยะนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้หมอจึงขอแนะนำเกี่ยวกับการใช้สายตาต่อไปนี้นะคะ อันดับแรก ล้างมือให้บ่อยๆด้วยสบู่หรือเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์ ไม่ขยี้ตาหรือหลีกเลี่ยงการนำมือไปสัมผัสใบหน้า กรณีที่เคืองตาหรือมีฝุ่นเข้าตา ควรใช้น้ำสะอาดล้างตา โดยการใส่น้ำสะอาดในภาชนะ เช่นขันหรือกะละมัง แล้วจุ่มให้สัมผัสกับผิวน้ำ ลืมตาและกรอกตาไปมาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที กะพริบตาในกิจกรรมที่ใช้สายตา เช่น อ่านหนังสือ เล่นคอมพิวเตอร์ เล่นโทรศัพท์ แนะนำให้กระพริบตาบ่อยๆ อย่างน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อนาที เพื่อป้องกันอาการแสบตาหรืออาการตาแห้งนะคะ พักสายตาเพื่อให้ดวงตามีการเปลี่ยนระยะการโฟกัส และทำให้ผ่อนคลายในทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีที่ใช้สายตาอย่างต่อเนื่อง ควรพักสายตาประมาณ ยี่สิบ วินาที โดยมองไปไกลๆ จะทำให้สมองและสายตาได้ผ่อนคลายความเมื่อยล้าลง ระยะห่างระหว่างการใช้สายตา ระยะที่เหมาะสมในการอ่านหนังสือหรือการเล่นโทรศัพท์ ควรถือห่างประมาณ หนึ่ง ฟุต ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ควรห่างประมาณ สอง ฟุต ส่วนโทรทัศน์ควรห่างประมาณ สิบ ฟุต เพื่อที่จะได้ลดการเพ่งของกล้ามเนื้อตา และยังช่วยลดความล้าของสายตาได้ ปรับความสว่างของหน้าจอหรือเปิดไฟในห้องให้เพียงพอ ไม่ควรที่จะจ้าเกินไปหรือมืดเกินไปค่ะ สำหรับบางคนที่ใช้แว่น ไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาหรือแว่นกันแดด วันนี้เรามีวิธีการทำความสะอาดแว่นตามาแนะนำกันด้วยนะคะ อันดับแรกควรล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะทำความสะอาดแว่น เสร็จแล้วเช็ดมือให้แห้งสนิทล้างแว่นด้วยน้ำเปล่าเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองบนแว่นออก หยดน้ำยาล้างจานบนฝ่ามือแล้วถูมือเบาๆ หลังจากนั้นนำไปทำความสะอาดแว่นตาด้วยการถูเบาๆให้ทั่วทั้งเลนส์แว่นตา แป้นจมูกและขาแว่น ล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด เสร็จแล้วใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำออก ตรงนี้เนี่ยไม่ควรถูบนเลนส์แว่นตาโดยตรงนะคะ ใช้ผ้าเช็ดเลนส์ถูไปในทางเดียวกัน ผ้าเช็ดเลนส์เนี่ยไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะทั้งนี้ควรทำความสะอาดแว่นตาทั้งกรอบและเลนส์แว่นตาเป็นประจำ เพื่อล้างคราบเหงื่อไคลฝุ่นละอองต่างๆ และเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า การดูแลสายตาและการทำความสะอาดแว่นตาอย่างถูกต้องจะช่วยให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจน